ไม่เข้าใจเนื้อหาตรงนี้ここไม่เข้าใจความหมายของศัพท์คำนี้

ไม่เข้าใจความคิดของเขาคาาเนวไม่เข้าใจอารมณ์ของผู้หญิง 女性の機嫌はわからない。